มากินข้าวแลง อิหยังก่อน ลวกผักป่น ป่นน้ำยา <laughs> ป่นน้ำยา ผักกระเจียว
กินข้าว
ขึ้นมานั่งเพิ่น
ถุงขยะนั่นถุงขยะป้าพับป้าไว้
เห็นบ่ เอาถุงขยะลงไปตั้งที่ ตั้งไว้
นี่หาไข่ดาวมันมักอยู่ แต่ว่าไข่ดาวหิวเขาเอามาแห้ง สามสี่หีบพุ่น หีบปิ้งไก่เขา
คือมื้อ อีจ่าดำ
มื้อนี้กินข้าวกับแกงไก่หมุนพุ่นเด้อ เต็มถ้วยเลย เนี่ยเห็นไหม
ข้างตัวมะเขือ
นั่นล่ะ
กินเมี่ยงแล้วแซ่บแซ่บ ใส่ครบเครื่อง ต้มปลาบ่
อืม
ต้มปลาให้แม่บ่ แซ่บบ่
ไปนี่นายไปหมุนเตาบ่ ที่ตอนไหน อย่าลืมส้มปลา
ตอนบ่าย ปลาแลง
ส้มปลา กินกินอันนี้เบิ่ง
ใส่
บักอาเทนบ่กินนี่
ฮะ
บักอา ยัง
เป็นหยัง
ยังก่อ แม่นหยัง ลูกเป็ด บ่ ต้องไปซื้อเอาตัว แม่นคน
มันหอมบ่มีบ่
ถามแม่เบียด ถามแม่นิ่ง เรื่องว่า ขายทั้งไข่ทั้ง ขายทั้งไข่ทั้งโตมันเทศกาลตรุษจีน
เทศกาล
ฮะ แล้วกี่มันตัวละ 5 บาท 10 บาท ตัวนี้มันบ่ได้แล้ว แต่กี้มันตัวละ 5 บาท 10 บาท
โอ้ย กี่ไม้กี่แม่แหละ ตัวนี้มันบ่ได้เลย
บ่ได้ น้ำหวานหวาน
อืม
หวานดีครับ
อืม หวานเนาะ
อืม อืม นี่ก็แซ่บอยู่
อืม ยุงกัดขา
มันอยู่
<chuckles>
5 บาท 10 บาท
ไม่ได้กินข้าวกับนี่
เจ้าใส่ครบเครื่องบ่
แกง ยัง
ให้มันครบทุกอัน
ใส่แล้วกินคำเดียว
แซ่บ
บ่ใส่แต่บักพริก
ให้แบบเครื่อง
อืม กินบ่ได้ดอกเจ็บท้องแต่ยามคืนกูกินข้าวส่ำนี่ ตี 4 ตี 5มากูคือสิ หายใจก็บ่ได้แบบว่าร้อนทั้งสิฮาก เป็นซุมื้อซุมื้อ
หิวข้าว
มันต้องกินน้ำ เอาน้ำมาหล่อเลี้ยง กินน้ำซุมื้อ ยายเลาตำปลานี่เลาตำเป็นโตเลยเดะเลาบ่คิดว่าก้างถูกปากคอเจ้าของเดะ เลาเฮ็ดจั่งซั้น
เขาบ่เอาก้างออกมา
บ่
เอาอะไรไม่เคยเอา
เออจะก้างกับข้างพ่อ
เออ กินระวังเด้อ เก็บออกเพิ่นว่า ถ้าคนอื่นเฮ็ดแล้วด่าแล้วให้แล้วเอาของไปเฮ็ดตรงนั้นซื่อๆ แม่นหยังโอ้ย มันตื่นคนติ มันเห็นพ่อใหญ่ตีบนั่ง
ไม่กินดอกจานเป้า
มากินข้าว เอากินแต่นี่บ่ หือ
ไม่ละ
นี่ไง
มา
บ่ค่อยกิน มันกินยาก
นี่ถ้าจะไม่ใช่เข้าหน้าห้องประกอบได้วัน
ได้เขาสินั่น ล้างใส่หยังก็ได้ล้างใส่ถ้วยก็ได้ มันสั่นใส่ถ้วยเดี๋ยวเพิ่นใส่ใส่รองเท้าสั่นล้างของ
เอา
ใส่ถ้วยก็ได้
ยัง
ล้างใส่แก้วใส่นั่น
อืม มัน
มันกับข้าวเข้ากันอยู่แม่ตื่น มื้ออื่นเพิ่นสิไปแหย่อีก แหย่บ่เบิดเดะนั่นได้อีกบ่น้อยเดะน่ะ ทั้งน้อยๆทั้งสองปั่น มีทุกแม่มีทุกไข่
ไม่ยัง แมว
มันคือหนู
หนูเหรอ
แมว โอ้ยนู่นไปนี่กัน
ลองเบิ่งเถอะแหล้วอยู่ทางเรือน
รักเป็ดเลยรู้ไป
แล่นไล่กันอยู่หูโลดมันดึงฮอดผมข้อยพู้นยามคืน
มึน
<laughs> แต่ว่ามันเหมือนมาเหมือนมันมาดึงผมอยู่นูดขึ้นเบิ่งโลด
หลายอีหลีเนาะ
ถูกสองเที่ยถูกหนูดึงผมน่ะ
หาแนวมาดักมันแหน่
แล้วพ่อกูจ๋าหัวเรื่องหัวซ่า
ปั๊มด้วยเสาว่าหัวหน้าจอดนอนตาหน้าจอดนอนเสาอยู่ตัวห้าแข่งแน่รวยๆอยู่
เฮ้ยอยู่หม้องเฮานั่น ตอนเฮามาคือกันล่ะกับอีพัดน่ะเอ้ยหนูหยังมาตัวใหญ่คักตัวใหญ่แน่ ขนาดจังแกล้งเขาก็สะอาดอยู่เดะ มันแล่นอยู่หม้องเขาเอาขยะไปเก็บนะ
หนูอะไรกัน
หม้องรวมขยะนะ
เขาเอิ้นหนูหยังเนาะ
ท้องขาวตัวใหญ่ๆ
เออข้อยย้านนะ
ลูกพ่อ
ฮะ
ลูกพ่อ
หนูหยังหนูท้องขาว
หนูทอ
เล่นเย็นหนูอะไร
หนูผี
ฮะ
อันนี้หนูอะไร
ตัวนี้หนูผี
หนูผีต้น หนูผี มันเสียงอีโอมามันนอนแล้วอีนี่มันก็หากินไง ไปนอนเลยโอมาเอามาเข้าไปนอน อิ่มแล้วกินหลายแล้ว
น้อยแล้ว
ไปนอน หมูปอบ
กินข้าวเพื่อซ้ำยิงก็ไก่หมุนผม
อืม
ธรรมดาสิ
กินแล้วก็ไปกวนกับยายคือเก่า
เออกินกับไก่หมุนเห็นบ่
มันแซ่บ มันแซ่บแต่ไม่พอ
อืม
นั่นเออไปนอน
โอมา มักไปรื้อขยะยามเช้าเบิ่งบ่ออกแต่ว่าในปิ้งไก่อย่าว่าเกลือไข่มันรื้อ
เต็ม หมามึง
ให้หมอชิมตบหูมัน
มันคีมทั้งโตทั้งเตมัน
อืม
มันก็บ่จื่อดอกมันย้านซื่อๆ
ยามมื้อคืน
ไม่การฟ้อยลำอยู่เพียงหัน
มันย้านซื่อๆย้านแต่เขาสิตีน่ะมันก็มึนคือเก่ามันบ่จื่อ
อืม
จื่อ
มันสิมากิน
กินข้าวล้างมือ ไปเมี้ยนตะเว็น อาบน้ำนอน มื้อเช้าไปนาแต่เช้า7
คัน
โมงเช้า
ไปแต่เช้า
ไปได้เท่าไหม
อ๋อไปเฮ็ดแต่เช้าแต่ตี 5ตี 1บ่
อืมไปแต่เดึกปานนั้น เราไปนาเบิดมื้อบ่ไปแต่เดึกปานนั้นก็ได้ดอก
6 โมงก็ได้6 โมง 7 โมง
7 โมงก็ได้7 โมง9 โมง
ไปหน้า
ฮะ
มันหมอไปหน้าคนมันกินหน้า
สิขนไปอยู่ สิขนไปมื้อนี้แหล้วเอากินข้าวข้าวจ้างให้ข้าวเจ้า
พิม ปิดโทรศัพท์ไว้นะ
เจ้า
เออ
ยิ้มเดี๋ยวน้องถิ่น เจ้าเจ้าดีกว่า มันจะหลายเด้อ
ปิดคลิป เลย พ้อกันใหม่คลิปหน้า แค้นเขา